สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้นะครับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ อาสิพาพี่น้องมาเบิ่งการ ตัดขาเห็ดนะครับ การตัดแต่งขาเห็ดนะครับ เห็ดชุดนี้นะครับเป็นเห็ดที่ ได้จาก ก้อนเห็ดที่มีอายุ2 เดือน3 เดือน4 เดือนนะครับเป็นเห็ด เอิ้นว่า เห็ดน็อครอบเห็ดรีดนะครับ ลักษณะเห็ดก็จะเป็น ดอกน้อยๆงามๆนะครับดอกน้อยๆงามๆ ช่วงนี้อากาศ ยามมื้อเช้ายามคืนก็เริ่มจะเย็นนะครับเห็ดก็จะมีสีแหล่ๆนะครับอันนี้ก็เป็นเห็ดนางรมเทานะครับ ก็จะมีสีแหล่ๆแบบนี้นะครับ ลักษณะการเกิดดอก ของเห็ดนารีดนะครับหรือว่าเห็ดที่มีอายุ2 เดือน3 เดือน4 เดือนขึ้นไปนะครับก็จะออกนอกรอบมาลักษณะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่า นี่ครับลักษณะการบ่คือเห็ดหนาแรกเลยครับพี่น้องบ่คือเห็ดหนาแรกนะครับการตัดก็สิบ่คือเห็ดหนาแรกนะครับ เห็ดหนาแรกเขาสิตัดเงาออกหลายนะครับแต่ว่าเห็ดตัวนี้นะครับเขาสิตัดออกแค่หางแค่ก้นนิดเดียวแบบนี้นะครับ ตัดแบบนี้ครับ ลักษณะนี้นะครับ บ่ได้ตัดออกหลายคือ เห็ดหน้าแรกนะครับ เพราะเห็ดตุ้มนี้งามดอกขนาดพอดีดอกบ่น้อยบ่ใหญ่นะครับเป็นเห็ดน็อครอบ เห็ดน็อครอบที่เห็ดน็อครอบก็คือเห็ดที่ พักอยู่โดนนะครับพักอยู่โดน หลายมื้อนะครับหลายๆโรงที่อายุไล่เลี่ยกัน เอิ้นว่าน็อครอบ เกิดมาพร้อมกันนะครับหลังจากที่พักมานาน พักมาโดนนะครับออกมาพร้อมกันหมดทุกโรงรอบนี้ออกมา อยู่ที่ฟาร์มของเฮานี่ออกมาทั้งหมดทุกโรงเลยนะครับยกเว้น หน้า2กับหน้าแรกที่เพิ่งออกไปนอกนั้นก็ออกมานอกรอบทุกโรงนะครับ10 กว่าโรงนะครับก็ออกมาเป็นดอกในลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นความโชคดีนะครับ เป็นความโชคดีของสิ่งแวดล้อม ที่เหมาะสมในช่วงนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของ ปลายฝนต้นหนาวนะครับยามมื้อเช้าตื่นขึ้นมีหมอกอากาศเย็นนะครับเห็ดก็จะออกงามๆแบบนี้ ช่วงนี้ก็โชคดีจักน้อยนะครับสิ่งแวดล้อมซอยนะครับ ก็จะได้เล่มเห็ดพวกนี้แหละครับไปขายช่วงบ่ทันมีหน้าแรกนะครับก็ได้หน้ารีดหน้าเล่มเข้ามาซอยนะครับ
ครับ ปกตินะครับ การออกดอกของเห็ดที่เฮาสิหวังผลที่แบบว่าคาดคะเนได้แบบชัดเจนเลยนะครับ ว่า เห็ดจะออกช่วงเวลาใดนั้น ก็คือจะเป็นการลักษณะการออกดอกในส่วนของหน้า 1 หน้าแรกนะครับ หน้า 1 หน้า 2 หน้า 3 นะครับ แล้วก็หน้าที่ 4 จะเป็นในส่วนของหน้ารีด นี่คือเฮาสามารถที่จะฮู้ได้นะครับ ว่ามันจะออกช่วงใดนะครับ คือคาดคะเนได้นะครับ แต่หลังจากที่เฮาเก็บผลผลิตหน้าที่เอิ้นว่าหน้ารีดไปแล้วเรียบร้อยนั้นนะครับ เห็ดก็จะพักตัวนานนะครับ พักตัวโดนนะครับ เทื่อสิออกมาอีกนะครับ ก็ใช้เวลาโดนกว่า ก็พวกหน้า 2 หน้า 3 หรือหน้ารีดนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนั้นนะครับ เห็ดจะพักตัวออกนานลงไป ซ้อนกัน ซ้อนกันหลายๆ โลงเขายังบ่ทันออกนะครับ พอเจออากาศเย็นแน่นะครับ มันก็ออกมาพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ช่วงเอิ้นว่า เห็ดน็อครอบนะครับ อยู่ที่ฟาร์มของเฮานะครับ ที่เอิ้นว่า เห็ดน็อครอบนะครับ การเกิดลักษณะนี้คือจะเอิ้นง่ายๆ ว่าเห็ดน็อครอบ หรือว่าเห็ดสะเดิดนะครับ ก็จะออกมาลักษณะคือมีเท่าใด มีจักโลงคือออกทั้งหมดนะครับ ที่เป็นอายุที่ 2 เดือนขึ้นนะครับ ระยะการเก็บเกี่ยวผ่าน 2 เดือนขึ้นไป ก็คือผ่านการรีดดอกแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะนี้ อย่างเช่น กองเห็ดที่อยู่ในภาพที่เห็นอยู่ขณะนี้นะครับ ก็เป็นเห็ดสะเดิดนะครับ ก็จะเป็นเห็ดสะเดิดทั้งหมดเลยในมื้อนี้นะครับ บ่มีเห็ดหน้าแรกนะครับ บ่มีเห็ดหน้าสองนะครับ เห็ดหน้าแรกก็หมดไปสัปดาห์ที่แล้วนะครับ หน้าแรกเพิ่งเปิดใหม่ก็ยังบ่ทันได้เก็บดอกนะครับ แต่ว่าก็ยังมีนี่ครับ เห็ดหน้าสะเดิดนะครับ เอิ้นว่าเป็นเห็ดที่มาแบบคล้ายๆ เป็นโบนัสนะครับ คล้ายๆ เป็นโบนัสของคนทำเห็ด เดือนหนึ่งก็จะมาจักประมาณสองรอบนะครับ ในส่วนเห็ดลักษณะนี้นะครับ ก็จะมาประมาณสองรอบนะครับ ที่เฮ็ดให้เราได้เก็บผลผลิตนะครับ ก็เอิ้นว่าเป็นโบนัสสำหรับคนทำเห็ดนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ครับ การมาของเห็ดน็อครอบแบบนี้นะครับ หรือว่าเห็ดสะเดิดแบบนี้นะครับ จะมาประมาณ 3 มื้อนะครับ 3 มื้อก็เก็บทั้งหมดนะครับ มื้อแรกก็ทยอยออก มื้อที่ 2 นี่สิหลายแฮงนะครับ แล้วก็มื้อที่ 3 ก็เบาลงนะครับ ก็ใช้ระยะเวลาในการเก็บเกี่ยวผลผลิตเห็ดชุดเห็ดสะเดิดนี่นะครับ หรือว่าเห็ดน็อครอบนี่อยู่ที่ประมาณ 3 มื้อก็คือหมดนะครับ เดือนหนึ่งก็จะมาประมาณสองรอบนะครับ เห็ดลักษณะนี้ ก็เป็นข้อมูลให้กับผู้ที่สนใจในด้านงานเห็ดนะครับ ครับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปข้อมูลในส่วนของ เห็ดสะเดิดหรือว่าเห็ดน็อครอบนี่ครับก็ได้ดำเนินมาถึงช่วงท้ายของ คลิปแล้วนะครับจั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับขอบคุณหลายๆนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องผู้ที่สนใจนะครับงานเห็ดนะครับเบิ่งไว้ประกอบเป็นการตัดสินใจเพื่อได้ มีการ อยากเพาะเห็ดอยากลงทุนด้านการเพาะเห็ดนะครับเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเฮ็ดฟาร์มเห็ดต่อไปนะครับ จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับพี่น้องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยครับกด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งให้นำครับพี่น้องนะครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและเป็นกำลังใจให้กับผมสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอ ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับจั่งใดก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ